ครับพบกับตะภูพาลุยครับ ออกแล้วเกิดแล้วตะภูได้เก็บเห็ดแล้วครับผมมาดู โอ้โหสุดยอดมากเลยดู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 นี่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 เห็นไหมสวยกันเลยดูดูดูโอ้ยดูเห็ดแดงเห็ดแดงครับ โอ้นี่ดูนี่ครับ หวานๆครับผมโอ้โหขึ้นเยอะมากเลย
สวยเป็นอย่างนี้
ดูดูดูนี่ ดูนี่โอ้โหสองคนเก็บสองคนไม่ทันครับผมเยอะจัดครับผมดูดูดูโอ้ดู
อ่า
ดูดูนี่ตัดตีนครับนี่นี่ดูดอกสวย
โอ้ยหักเลย
ดูโอ้โห เห็นไหมโอ้โหขึ้นเยอะมากโอ้โหสุดยอดเลย นั่นนั่นโอ้โหนี่นี่นี่ตุ่ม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 เห็นไหม
สวยเลยเนี่ย
โอ้สวยๆแล้วดูดู โอ้นี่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  โอ้ดูดูนี่ดูโอ้ดูให้ชมดูดูดู สุดยอดเลย โอ้ แดงครับใต้ต้นตะเคียนครับผมโอ้โหเป็นการเก็บเห็ดครั้งแรกเดือน <laughs> ข้างปีแล้วแต่ผมเพิ่งได้เก็บเห็ดครับผม
โอ้
ดูครับเห็ดป่าครับ ที่ไหนครับไร่อ้อมใจป่าช้าหนองกุ่มนะครับ โอ้โหสุดยอดเลยครับผม ไม่ต้องไปแย่งใครครับซื้อสัมปทานไปแล้ว <laughs> ดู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 นี่ดูดูนี่เห็นไหม ดูดอกดูดอกเห็นไหมแดงสวยเห็นไหมโอ้โห ท่านผู้ชมดูนู่นดูนู่น
นู่นนู่นนู่นเทียบ
โอ้
เทียบ
ไปนู่น
โหดูดูโอ้โหอะไรมันจะเยอะขนาดนี้ มันได้ปลูกไหมเนี่ยพี่
ไม่ได้ปลูกครับ
ไม่ได้ปลูกครับขึ้นเองธรรมชาตินะครับผม
แล้วไม่รู้จักด้วย
ไม่ได้ ไม่รู้จักด้วยแต่ผมรู้นะ
ไม่รู้จัก
เดี๋ยวนี่ครับจะเอาไปนะป่นแซ่บๆนะครับแซ่บๆกินข้าวเหนียวฮ้อนๆนะครับดูนี่ดูดอกโอ้ยไง นะพี่ดูเลยนั่นโอ้โหดูเข้าไปเลย
เนี่ย ดูพวงนี้ดิ
โอ้โหดูนี่
กอนนี้ดิ
โอ้เป็นหมู่เป็นหมู่จุ่มจุ่มเลย โอ้ ดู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  โอ้
สวยงาม
ยสุดยอดอลังการงานสร้างเอานู่น นู่นดูโอ้โหนี่ครับ แต่ตะกร้าครับดูดิ ขึ้นเป็น โอ้โหอย่างเยอะดูดูดูอ่ะ
อืมตรงนี้สวย
ตามพี่น้องเลย
โอ้ยนะครับนี่ครับตัดตีนเรียบร้อยครับสวยงาม โอ้เห็นไหมสุดยอดครับโอ้โหดูดูโอ้ยโอ้ย โอ้ดูนะขึ้นเป็นแถวเป็นแนวเลยผู้ชมดูเห็นไหมโอ้โห ฝนไม่ดีนะแต่ขึ้นนะโอ้โห ดูดูดูโอ้โห
อันนี้เดียวเอง
นิดเดียวเอง
นี่ยังเก็บไปก่อนโอ้ยเก็บ
เอาไว้ก่อนไว้ก่อน
ดูดูดู
กระเด็นเลย
เดี๋ยวดูที่ดอกมันนะ มันแดดไม่พอหรือว่ายังไงนะ
วันนี้เพิ่งมีแดด
ดูดู ดูนะเอา ลองโชว์ดอกนั้นหน่อยนู่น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 โอ้โหดูดอกดูดอกดูดอกดูดูดู
นู่นดอกโน้นสวย
มีสองดอกเลยอันนี้
ดูดูโอ้พี่ตัดเลยเอาเลยโอ้โหขึ้นได้ยังไง ดูโอ้ดู
เมื่อเช้าเดินมาดูถามพี่อ้อมนี่มันเห็ดอะไร
โอ้ย
อืมสวย
นี่นี่นี่ โอ้โหสุดยอด โอ้สุดยอดเป็นไง
อือหือ
โอ้โห เต็มขึ้นตะกร้าแล้วครับผมดูครับโอ้โห โอ้โหเนี่ย โอ้ยสวยๆนู่นนะ
โอ้ย มาอีกเลย
ขึ้นในต้นอะไรเนี่ย
ต้นกระทือ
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 ดูดูดู โอ้โห
นี่อีก
ขนาดนี้
เนี่ย
ดู
อืม
อย่าว่าผมนะผมตื่นเต้นนะ ครั้งแรกของผมเลยเนี่ยเพิ่งได้เก็บเห็ด
โอ้นี่สองดอก
ดูดูดูโอ้โห เห็นไหม สุดยอด ดูนี่ โอ้โห นี่
อืม
โอ้นี่สามดอกโอ้ใครเย็บแตก โอ้ย แสบแสบแสบ ดูนี่ดอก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 
เอาดอกเล็กด้วย
นะ
สวยดี
สวย
ดู โอ้
ตรงสวยเลย
โอ้ ยอดเลย โอ้ยังเยอะยังเยอะ ดูดิ เป็นแถวเป็นแนวเลยโอ้โห อะไรมันจะเยอะขนาดนี้ครับผม สิ้นสุดการรอคอยครับ3 ปี 2 เดือนครับผม ต้นตะเคียนครับผม โอ้
อืม
โหดูดอก
อืม
ถ้าไหนว่ามันมีพวกอะไรใบไม้คุมโคนมันก็ใหญ่นะ
เป็นหญ้า
นะ
ถากแล้วปิดไว้ไง
ถ้ามันแรงๆแบบว่าที่แบบไม่มีใบไม้มันก็ดอกเล็กๆนะ
ใช่
แกนๆหน่อย โอ้โหดู สุดยอด
เหมือนมันได้ความชื้นได้เลย
โอ้ โห
โอกาสสัมผัส
อืม
นี่ครับ ดูนี่ใกล้ขึ้นตะกร้าแล้ว โอ้ดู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 นี่เห็นไหม สวยเลยไหม เห็นไหม โอ้ไม่ได้ปลูกไว้นะครับมันขึ้นเองธรรมชาตินะครับผม เห็ดธรรมชาตินะครับผม โอ้โหเราชมดูนี่เห็นไหมเห็นไหมนี่ดู ดูโอ้โห
โอ้เนี่ยในนี้ก็มีเนี่ย
โอ้โห
ในหญ้าเนี่ย
ดูเนี่ยย่า
อ๋อมันเกิดในหญ้า
โอ้เนี่ย
โอ้โห
เนี่ยเนี่ย
โอ้
เนี่ย
เออ
โหดูดู ดูโอ้โห
อ๋อมันเกิดในหญ้า
นี่ครับยอดเลยครับผม
มันหมกอยู่
เห็ดกอแดงนะครับเห็ดแดงนะครับผม ขึ้นใต้ต้นตะเคียนครับผม แล้วเดี๋ยวเรารอราชินีเห็ดป่าอีกทีนะครับเห็ดละโง่นะครับแล้วก็เห็ด ราชาเห็ดนะครับเห็ดโคนนะครับผม
มันจะขึ้นแน่ใช่ไหม
ขึ้นแน่นอนครับดินทรายครับผม
โอ้
โอ้ดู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 นี่
อืม
เมื่อก่อนตรงนี้มันเป็นป่าด้วยนะ
อืม
ตอนนี้ก็เป็นป่าตะเคียนแล้วไง แต่ว่าใครจะปลูกนะผมแนะนำให้ปลูกตะเคียนก่อนเลยนะตะเคียนได้กินเห็ดไวมาก แต่ว่าต้นพันธุ์หายากนะ
เดี๋ยวต้องไปเก็บเม็ดแล้ว
ดูครับนี่เห็ดเพียบมากมากเลย แล้วตะเคียนนะมันออกเห็ดทุกอย่างนะครับผม ที่ผมไปเก็บที่ชุมพรมานะโอ้เยอะมากเลยท่านผู้ชม
อืม
โอ้นี่สุดยอดมากเลยมาเก็บเห็ดตื่นเต้นเก็บเห็ดครั้งแรกในรอบปีตะภูพาเก็บเห็ดครับผม3 คนยังเก็บไม่ทันนะครับมือกันวิ่งหมดเลยครับผม นี่ครับ สุดยอดเลยครับผม
โอ้มันหงิกมันงออยู่ในนี้เลย
เห็นไหมครับ ก็ คลิปนี้ก็ประมาณนี้นะครับตะภูมาเก็บทุกคนก็อยากจะรู้ว่าตะภูเก็บที่ไหนครับวันนี้มาเก็บอยู่ที่ไร่ ป่าไร่อ้อมชัยไม่ใช่ ไร่อ้อมใจป่าช้าหนองกุ่มนะครับ
ใช่
อำเภอเมืองตำบลอ่าวน้อยจังหวัดประจวบนะครับเบอร์ติดต่อครับผม
062-552-5606
นี่ครับ ตัวก็ถามตะพูเยอะตะพูมาเก็บเห็ดที่ไหนที่ไหนหน่อยนี้มาเก็บที่ไร่อ้อมใจครับแล้วก็ติดตามต่อไปว่าตะพูจะพาไปเก็บเห็ดที่ไหนครับวันนี้ก็เราก็นี่ครับได้เห็ดสะใจครับประมาณสักเท่าไหร่ได้เนี่ย โอ้โหพอได้แจ่วพอได้ป่นโอ้ดูดูดูเห็นไหมนี่ครับดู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 โชว์หน่อยโอ้โหดอกแดงออสะออนสวยๆงั้นเลยดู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 
หม้อแล้ว
สะออนแท้
สะออนแท้นี่นะ
นั่นนะนั่นนะใช่ไหมใช่ไหม
ใช่ครับดูนี่โอ้ยตุ้ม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 
ไหนโอ้ไม่เห็นมันหลบ
โอ้เกือบเหยียบนะ
โอ้ยสองดอกโอ้โหดูดูดู
โอ้
สวยด้วย
โอ้ยสามดอกโอ้
โอ้โห
ย
อะไรไม่ขนาดนั้น
ยิ่งแหวกยิ่งเจอแล้วใครเหยียบไปแล้วนี่
เป็นไง อาปูแหละ
นี่
โอ้โหเสียดาย
โอ้โห
โอ้ยิ่งแหวกยิ่งเจอครับผม
โอ้มันชุก
นี่ยังขึ้นอีกเห็ดโอ้โห
พรุ่งนี้ต้องขึ้นอีกแน่เลยนะ
ครับขึ้นนี่ครับ อย่าลืมนะครับกดไลค์กดแชร์กดติดตามตะภูพาลุยพาทำวันนี้ก็พามาเก็บเห็ดนะครับก็มาเก็บเห็ดที่ไร่ป่าช้าหนองกุ่มอำเภอเมืองจังหวัดประจวบตำบลอ่าวน้อยนะครับถ้าใครอยากมาเที่ยวหรือเรียนรู้ครับก็เบอร์ติดต่อครับพี่
โอ้ 0625525601
ไปแล้ววันนี้ได้เก็บเห็ดครั้งแรกครับตะภูไปแล้วบ๊ายบายเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ